ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เก้า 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 ไลน์ แอท เอส อาร์ ไอ อันเดอร์สกอร์ เก้า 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 เปิดคลิปสภาพฐานทัพลับเขมรใกล้ปราสาทตาเมือนธมหลังโดน F สิบหก ทิ้งไข่ถล่มเละ แฉลับฐานทัพลับทหารเขมรแอบซุกตัวในวัดดังข้างปราสาทตาเมือนธม เจ้าอาวาสส่อเป็นทหารปลอมตัว อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันนะคะว่า F สิบหก ของไทยและเพื่อนสนิทอย่างกริปเพนค่ะขนไข่ไปถล่มฐานต่างๆรอบบริเวณปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายและหนึ่งในนั้นก็มีวัดชื่อดังของเขมรอยู่ด้วยแต่น่าสนใจเข้าไปใหญ่นะคะเมื่อทางทีมงาน The Critics เนี่ยได้เข้าไปขุดคุยแล้วก็พบว่านี่ไม่ใช่วัดธรรมดาค่ะล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด ทางด้านของเพจข่าวสารจังหวัดสุรินทร์ที่มีชื่อว่าชุมชนคนสุรินทร์เขาก็โพสต์คลิป F สิบหก ไทยค่ะเอาไข่ไปโปรยสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งก็อ้างว่าเป็นวัดของเขมรนะคะตั้งอยู่ข้างๆปราสาทตาเมือนธมมีพระชื่อดังของเขมรค่ะที่คนไทยเนี่ยก็มักจะเรียกกันติดปากนะคะว่าหลวงพ่อเขมาเป็นเจ้าอาวาสวัดดังกล่าวนะคะโดยสภาพในคลิปนั้นบอกได้เลยค่ะว่าดูไม่จืดเละเทะไม่มีชิ้นดีค่ะไปดูสภาพกันดีกว่าค่ะ
ខ្ញុំសេសស៊ីញូផ្សាយចេញពីវត្តមនដមជ័យខេត្តអឺសុខប្រទេសប្រាំពីរឃុំកមនសុខប្រទេសប្រាំពីរខេត្តដមជ័យនៅវត្តមនយន្តហោះតម្លាក់គ្រាប់ពីរគ្រាប់ឆេះអស់ឡានមួយនិងសម្ភារៈអីលមកអេចាយអេលមកលក់អីវ៉ាន់
មកអីវ៉ាន់
លមកអីវ៉ាន់
ខ្ញុំប្រមូលបានប៉ុណ្នេះឯង
នៅវត្តនឹងបែកបាក់អស់ហើយខ្ញុំបានផ្ដិតរូបភាពនៅម៉ោងនៅម៉ោងប្រាំបានតម្លាក់ឆេះវត្តតមនអស់ខ្ញុំសារព័ត៌មានសេសស៊ីញូផ្សាយចេញពីវត្តតមនខេត្តឧត្តរមានជ័យឃុំកមនស្រុកបន្ទាយអំពិលនៅវត្តតមនវត្តឡើងខ្ទេចខ្ទីអស់នឹងតម្លាក់ពីក្របនឹងឡានមួយកំពុងតែឆេះបន្ធូរទៅនៅរូបភាពនេះខ្ញុំសារព័ត៌មានសេសស៊ីញូផ្សាយចេញពីវត្តមនដមជ័យយន្តហោះបានតម្លាក់គ្រាប់ពីរគ្រាប់ឆេះឡានមួយគ្រឿងលម៉កលក់ផ្លែឈើមួយគ្រឿង នៅវេលាពេលនេះឆេះវត្តមនអស់ទោះនៅវេលាម៉ោងប្រាំយន្តហោះបានតម្លាក់គ្រាប់ឡើងចាក់ចាយអស់នេះរូបភាពបងប្អូនមើល។
เหตุผลที่เรียกสถานที่แห่งนี้นะคะที่บอกว่าถูกอ้างว่าเป็นวัดก็เนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้เป็นฐานลับของทหารกัมพูชาค่ะสถานที่นี้เนี่ยเปิดเอาไว้เพื่อให้ทหารเข้าไปพักพิงแล้วก็เก็บอาวุธรวมถึงเสบียงในการรบเป็นจำนวนมากโดยหากว่าย้อนกลับไปค่ะวันที่ สิบเก้า มิถุนายน หกแปด ทางเพจกรุงเทพวันนี้ก็ได้เคยเข้าไปพูดถึงประเด็นนี้เอาไว้พร้อมทั้งเปิดหลักฐานค่ะเป็นภาพซึ่งเห็นชัดเจนนะคะว่ามีการตั้งบังเกอร์ตั้งฐานทหารในวัดด้วยมีหลวงพ่อเขมาค่ะเจ้าอาวาสเป็นผู้ดูแลอย่างชัดเจนแล้วในขณะนั้นก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยพากันสงสัยว่านี่อาจจะไม่ใช่พระนะแต่ว่าเป็นทหารปลอมตัวมาซะมากกว่าทั้งเพจกรุงเทพวันนี้ก็โพสต์ข้อความนะคะบอกว่าความจังไรของเขมรอีกอย่างหนึ่งก็คือการตั้งฐานทหารอยู่ในวัดเวลาโดนถล่มก็ถ่ายรูปมาฟ้องชาวโลกว่าไทยถล่มวัดเขมรพระเขมรก็คือทหารทหารเขมรก็คือพระนี่แหละ
คือวันนี้เนี่ยนะมาชวนทำบุญเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่สระแก้วไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกสำหรับผู้ทำบุญและท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดภาษีหนึ่งเท่าและสำหรับบริษัทห้างร้านบริษัทท่านได้กำไรเยอะๆร่วมทำบุญสักแสนหนึ่งเอาเสื้อไปเลยเป็นร้อยตัว
ค่ะ เจ้าของอา สองร้อย ตัวเลย
เขาไม่อยากค่าใช้จ่ายนะเขามอบไปเลยเขาทำเขาอยากจะเผยแพร่เสื้อที่มีความหมายคุณค่าที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ